ดูดวงชาวราศีตุล ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทวดาบอกว่ามุ่งตรงไป อย่าเหลียวหลังหันกลับมา ด้วยดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรครับผมมุ่งไปมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมอย่าเหลียวหลังหันกลับไปสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเรื่องราวต่างๆอย่าเหลียวกลับไปกลับไปแล้วมันทุกข์ ทุกข์แล้วมันไม่มีความสุขเลยเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆเพราะฉะนั้นคนบอกว่าอยากจะเห็นภาพอดีตชาติอย่าไปดูเลย โอ้โห กว่าจะมาเกิดใหม่ ครับผมทรมานจะตายครับผมท่านลองคิดดูแล้วกันครับผมกว่าจะเกิดมาชาติใหม่ท่านต้องโดนอะไรมาบ้างต้องเสียชีวิตต้องผ่านเรื่องราวต่างๆกว่าจะมาเกิดเป็นดวงวิญญาณอีกนะครับต้องเดินตามยมทูตอีกใช่หรือไม่ เพราะอย่างนี้เราไม่อยากไปอย่าไปดูอดีตนะครับเทวดาบอกให้มองมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงชะตานี้เป็นยังไงเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับในโชคชะตาแต่ก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบปางเหรียญปางปราบมาร ครับด้านซ้ายมือท่านจะจับที่เข่าขวาเป็นสมาธิ ครับปางปราบมารครับเพื่ออะไร มารมันเข้ามาแทรก ครับผมใครเคยเจอมั่งคอมเมนต์บอกหมอซันด้วยนะครับผมมารเข้ามาแทรกเป็นยังไงกระซิบข้างหู เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเลย กระโดด ผลักเลยผลักเลยเคยได้ยินไหมโบราณจะบอกผีผลักอย่าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวผีมันผลัก ผีมันไม่ได้ผลักหรอกผีมันเข้ามาในจิต พอมันเข้ามาในจิตมันหลอกมันสั่งเรา เหมือนกับแบบเหมือนกับตัวเราเองกระโดดลงมาเอง แล้วผมเคยเจอไหมแล้วผมเข้ากระโดดยังไงหมอซันกระโดดยังไงมันเป็นยังไง ไอ้พวกนี้พอมันเข้ามาเหมือนกับท่านนะทำเองกระโดดลงมาเหมือนกับบางคนอ่ะเห็นความสูงแล้วมาเดินไปเฮ้ยกลัวกลัวกลัวเพราะว่ามีเทวดาเขากลัว กลัวทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องถอยมานะมันเป็นพื้นที่อันตรายนะครับอันนี้ร่างกายสังขารของเราเนี่ย ไม่ได้แปลว่ามีอย่างเดียวไม่ได้แปลว่ามีวิญญาณคุณอย่างเดียวมีเทวดาด้วย แล้วอันนี้เป็นความเชื่อในตำราเทวดาสถิตตามจุดต่างๆนะครับเลือกสวนไร่นาคนทันพระนาคาเส้นผมเพราะฉะนั้นเทวดาไม่หล่อ <laughs> ก็จะหัวล้าน นะผมเป็นความเชื่อ มันให้พบติดไว้มารเข้ามาแทรกครับมารเข้ามาแทรกให้พบปางสะดุ้งมารปราบมารออกไปเว้ยอย่ามายุ่งกับข้า250 บาท250 บาทส่งฟรีเหรียญเก่านะจ๊ะ นะครับเหรียญเก่า ครับเหรียญเก่าได้มาจากไหนหมอซันหมอซันก็เช่าเรื่อยครับเช่ากับเซียนพระบ้างเน่ากันนู่นเก็บมาเรื่อยๆ นะครับผม210 บาทบางองค์800หมอซันยังไม่รู้เลยปล่อยไป210 บาทมันมีคนพิมพ์มาบอกอาจารย์800อาจารย์มาขายผม210 บาทเอาหรอ ไม่เป็นไรอาจารย์เปิดราคานี้แหละ210 บาทบางอันก็เก่าบางอันก็ใหม่สลับกันไปแล้วครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันครับผมเทวดาบอกให้ตรงไปท่านก็ตรงไปเถอะนะครับผมในเมื่อเราเปิดตำแหน่งดวงชะตาแล้วให้ตรงไปให้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังดวงชะตานี้จะเกิดความคล่องตัว นะผมท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันต้องมีสัญญาณครับเท้าจุ่มลงสู่น้ำอีกข้างหนึ่งเหยียบธรณีแปลว่าดวงนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมการที่ท่านจะให้ใครบางคนเนี่ยนะผมต้องเลือกที่จะให้ นะผมไปให้ขอทานมันรวยกว่าเราอีกนะ นะผมหมอซันไม่ให้นะบอกก่อนนะ อาจารย์เรื่องเยอะว่ะเวลาจะทำบุญเนี่ยอาจารย์โคตรเรื่องเยอะเลย นะผมหมอซันโคตรเรื่องเยอะนะบอกไว้ก่อนนะจะทำบุญทั้งทีอะนะผมหมอซันต้องทำที่เดียวหมอซัน ที่อื่นหมอซันไม่ทำนะผมแต่ตรงไหนที่ดูแล้วเฮ้ยใช่ก็ถามครับแต่ว่าขอทานไม่ถาม ครับผมรวยกว่าเรา เขามี2 ล้านนะบอกไว้ก่อน เขารวยกว่าเรานะ ในเป๋าเรามี70นะ ทำบุญไป20นะผมมี2 ล้านนะครับผมหมอซันเคยคุยกับขอทานนะบอกไว้ก่อนนะ ขอทานบอกว่าไอ้พวกโง่ ด่าเราด้วยนะด่าหมอซันรู้จักคนหนึ่งขอทานคนหนึ่ง ครับผม เคยเข้าร้านหมอซันคุยกันเรื่อย มันบอกว่านั่งอยู่เนี่ยผมก็ได้เยอะกว่าพี่แล้ว เปิดร้านเนี่ยผมได้เยอะกว่าพี่แล้วได้เท่าไหร่อ่ะ ผมได้วันละ 1,500โอ้โหเยอะกว่าเราอีกเว้ย แต่ก่อนโน้นนานมาแล้ว นั่งคุยกับขอทาน ได้เยอะกว่าพี่ข่มเราด้วยข่มเราด้วยเขาเป็นของมัน รวยกว่าพี่ ได้ 1,500โอ้โหเราเปิดในทีละ20 บาท20 บาทกว่าจะขายได้ โอ้โหตอนวัยรุ่นผมก็นั่งขาย เนาะ20 บาท20 บาทกว่าจะได้ผมมาเยอะได้เยอะพี่ 1,500 เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันพูดลำบาก ครับผมมันต้องเลือกตำแหน่งเป็นผู้ให้ให้ต้องเลือกที่จะเมตตาหลวงปู่ฤาษีดำท่านบอกไว้แล้ว ต้องเลือกเมตตาคนไหนให้ไปแล้วมันไม่รับอย่าไปให้ ผมให้แล้วเขาด่าเราด้วยเพราะฉะนั้นท่านจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบครับผมเลือกที่จะให้ที่หนึ่งตำแหน่งคุณเป็นตำแหน่งที่ให้แต่ต้องเลือกนะจ๊ะ ครับผมชาวราศีตุล ครับดวงนี้เฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมในช่วงชะตามันจะต้องมีดีครับผมไม่ใช่ช่วงชะตาไม่มีดีกับเขาเลยนะครับในโชคชะตาคนอะไรไม่มีดีกับเขาครับผมมันต้องมีดีบ้างน่าขอทานเขายังมีดีเลย ขอทานเขาบอกได้ตั้ง 1,500 ครับผมเมื่อ20 ปีกว่า20 ปีที่แล้ว นะครับผม20 25 26ประมาณนั้น นะครับผมขอทานบอกหมอซัน รวยกว่าพี่ หมอซันก็ตั้งแต่วันนั้นแหละตั้งแต่วันนั้นแหละวันนั้นที่เอ็งบอกข้าเนี่ย <laughs> ข้าไม่เคยหยิบตังค์เลยแม้แต่ 20 บาทบาทเดียวก็ไม่ให้เพราะว่ารวยกว่าเราอีก นะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคนะผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะผมไตร่ตรองให้รอบคอบแล้วการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมดวงชะตาจะเปิดนะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ถ้าจะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเนี่ยต้องใช้สติปัญญา นะผมใช้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพโดบายจะตรงไปตรงมาไม่ได้ขวานผ่าซากไม่ได้นะผมตรงไปตรงมาพูดไปตรงๆเลย นะผมพูดไม่ได้แบบนี้พูดไม่ได้นะผมต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมการชิงไหวชิงพริบแล้วดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้รับโอกาสดีเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสดีเข้ามาท่านจงรับเอาไว้บางคนจะมานั่งร้องไห้กระจองงอแง นะผมว่า ผมอะ เคยได้รับโอกาส ได้รับเนี่ยจะเคยเป็นเนี่ย แชมเปี้ยนโลกครับผมเคยมาคุยมีคนนึงอะชอบมาเล่าอะ มาคุยกับหมอซันผมอะเคยจะเป็นแชมเปี้ยนโลกอะแต่ผมไม่เอา ไม่เอาอย่ามาพูดมันผ่านไปแล้วก็บอกแล้วไงตำแหน่งดวงชะตาถ้ามันมาแล้วท่านต้องรับถ้าไม่รับอย่าคุย มันเสียเวลามันพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ใครจะเชื่อแล้วท่านต้องรับสิแล้วจะเป็นแชมเปี้ยนโลกท่านก็ต้องไปแข่งกับเขาสิแล้วผมผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะผ่านเข้ามาในดวงชะตาหมอซันเปรียบให้ท่านฟังนะ แล้วผมถ้าจะผ่านเข้ามาในดวงชะตาท่านโปรดรับเอาไว้ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้อะไรรับเอาไว้แต่มันมาบอกว่าตอนนั้นผมได้อย่างนั้น ตอนนั้นผมหล่อที่สุด แล้วผมจะได้สิ่งนั้นแล้วจะไม่ได้รับล่ะ แล้วตอนนี้มาคุยมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่จะได้รับท่านจงรับเอาไว้ตกตำแหน่งเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านท่านโปรดรับสิ่งนั้นไว้แล้วผมจะได้เอามาคุยนะครับสืบทอดต่อกันไปได้แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันถือว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดีนะครับไม่ต้องเหลียวหลังหันกลับไปอดีตจะเป็นยังไงช่างมันไม่ต้องไปสนใจใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดวงนี้มุ่งตรงไปข้างหน้าครับขอทำนายแบบนี้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ